อ่าสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับและพบกับ
สวัสดีครับ พวกเราทีมงาน ที เอส Big Bike
แต่
ชอชอ้
โอ
ไง
เฮ้ย นี่นะหุ้นส่วนใหม่ของโกนะ
อ่ะ
หุ้นส่วนใหม่
ใช่ป่ะ
นี่เสียไป
เสียไป
จาก จากนี่นะ
อ่ะ
จากอดีตนะ ไปฟุตบาท
ไปฟุตบาท
ไปฟุตบาทชอบลองของ
อืม
ลองเฮี้ยกับฟุตบาท ไอ้
<laughs> ยิ้มยิ้มโชว์ฟัน
เคยเคยเลียฟุตบาทป่ะ
โชว์ อ่ะ ไม่เคยขบแล้ว
นะไหนไหนไหนขอดูท่าเลียเลียฟุตบาท
ขบฟุตบาท
อันแน่
<laughs>
อ่ะ วันนี้ รีวิว รถเข้าใหม่ทั้งหมดกี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้า หกคัน หกคัน นะเอ้าเริ่มจากคันแรกคันไหนก่อน
อันนี้นี่นี่นี่พระเอกเรา
คาวาซากิ Z พัน เอ บี เอส ปีสองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่
อย่านะอย่า ปี
สองพันอ่ะ
อย่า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  อ่า
อ่าเป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
สรุปปีอะไรล่ะ
อ่ะสองพันสิบ
ปีอะไร อย่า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 ให้เฮียพูดเอง
อ่า เฮียก็พูดเฮียก็พูด
นะปีสองพันสิบสี่
ครับผม
นะไอ้ไอ้หย่านี่คืออะไรวะ
อ่ะ
ถามจริงอะ มันเป็นไงประสบการณ์อะไร
หย่าก็คือ อะไรอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เขาให้มาทำก็มาทำ
เออให้มาทำก็มาทำ
โอ้โหมึงนี่ไม่ศึกษาหาข้อมูล
ก็ก็คือ แต่งแล้วเลิกลากันเขาเรียกหย่า
อ่าเดี๋ยวทำเลย
อ่ะ
เอ็นอย่าอย่าอย่า
อายายา
อ่ะเอาคันนี้แต่งเต็มปีสิบสี่ของแต่งล้นไม่ว่าจะเป็นชิวหน้า
อืม
ชิวหน้านี่แม่งทรงเต็มเต็มจัด
ครับ
นะปกติคุณจะเห็นช่องวาล์วช่องโค้งนี้
เต็มจัด อ่านี่แม่ง
นี่แม่งชิวทั้งแผ่น
ขอบแม่งมายันนี่เลย
โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง
<laughs> ครับผม
คัดโบ
อืม อือ
เบอร์สิบเก้าโบ
โอ้โห
มือเบรก ไฟเลี้ยวแต่งกันล้มหน้า
อืม
กาดหม้อน้ำ กันล้ม กันล้มเครื่องท่อคู่ เอส ซี Project
ครับ
นะ สายชาร์จ C-Tech
อืมมีหมด
โช้คหลังเออร์ลิน
เออร์ลิน
ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ยางใหม่รถโซ่ทูใหม่กิฟ
ครับ เก็บเพิ่งแกะเลย
บังโซ่ Z พันสีทองข้อสเตอร์หน้า นะ ครอบตัวปรับนี่นู่นนี่นั่น
อืม โอ้โหเดี๋ยวแม่งจัดเต็ม
โอ้สีเทา ตัดแดงถือว่าสวยงามตามท้องเรื่อง
โอ้
กันสะบัดเฮ้ย
โหกันสะบัดอีกกันสะบัดกันสะบัด
ไม่ถอดออกไปขายอ่ะ
เอา ไม่ได้ให้ลูกค้าไป
ให้ไปเลยเหรอ่ะ
ให้ไปเลยให้ไปเลย
คันนี้แม่งจัดเต็มจริง
จัดเต็มเลย
ฝาถังน้ำมันแต่งแท้
ครับ
นะไมค์คันนี้อยู่ที่ โหเฮ้ยแม่งใครได้ไปโคตรคุ้ม
อืม
อันนี้นะ ไมค์อยู่ที่
ไม่อยู่ที่ อยู่ที่ อ่า
สองหมื่นสามพันโล
ครับผม
สองหมื่นสามพันโลตัดเครื่องให้ฟัง
อืมโอ้โหประกับโดมิโนเลยนะ
เอายัง อยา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 
อย่า
อ่ะเรียกไว้พวกมึงพูดเนี่ย
ไปเลย
โอ้จบเลย มาแค่นี้เองเหรอ
ฟังเสียงฟังเสียงเป็นไง สุด
สุดเลย เฮ้ย
ๆโอ้โหย โอ้ย
เฮ้ย โอ้โห โคตรลั่นโคตรโหด นะ ปีสิบสี่ยอดจัดเกือบสามแสน
โอ้โห
แต่งทุ่มท่วมแบบนี้ ของแต่งเป็นแสนแบบนี้เอาราคานี้ไป
ใช่ ครับผม
เอาราคานี้ไป สองแสนสองหมื่น เก้าพันบาท
สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทโอ้โหอย่างอย่างนี้ฟรีดาวเลยไหมเนี่ยเฮีย
เออ ฟรีดาว
ฟรีดาวเลยนะ
ฟรีดาว
อือหือ
นะเอา คันต่อมาโคสกิ Z เก้าร้อย เอ บี เอส ปีสองพันสิบเจ็ด ตัวเขาเรียกว่าตัวอะไร
เอส อี
เอสอีหรือว่าตัว
ใช่ไหม
Special
อ่า
อุปกรณ์ตกแต่งครบเครื่อง
ครบครับ
นะยางใหม่ กาดหม้อน้ำชิวหน้าแต่งกระจกปลายแฮนด์ ปั๊มบนนิชินเบอร์สิบเก้า
นิชิน ครับ
คอท่อใสๆ slip-on ปลายอีเกิล คอสามนิ้วนะ
อืม
crash bar เค ทู นะ ตูดมดท้ายยังอยู่
ครับ
นะ ท้ายสั้นแต่ง ยางนี่โคตรใหม่
ใหม่
นะ quick shifter
อ่ามีควิกชิปแล้ว
ก็มี นะ กระปุกบนนี่ก็ Brembo นะ
ครับ
ตัวนี้พิเศษตัว เอส อี ตัว Special ก็จะมีพวกกันล้มเครื่อง
ใช่
ติดมาให้
ครับ
นะแล้วก็จะมี
แล้วก็ที่นี่ไอ้
เอ่อจะมี
ไอ้นี่
ที่ชาร์จ
ไอ้ที่แตกต่างเขาสุด
ที่ชาร์จที่ชาร์จที่ชาร์จโทรศัพท์นะไมค์หมื่นสี่นะฟังเสียงฮะ
อ๋ออ๋อตัวนี้ลืมไปเขาติดตั้งเดินหอบไปด้วย
เดินหอบยังไง
เดินหอบอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวิตช์เดินหอบ อันน่ะ อันน่ะฟังเสียงเครื่องยนต์ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
นี่ผมไม่ได้เร่งมือไม่ได้เร่งนะ
อ่ะ
เร่งแค่นี้นะไม่ได้บิดอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้เดินออก อ่าปกติปกติ
เฮ้ยมาเว้ย
อ่าปกติปกติ
สภาพนางฟ้า
ใช่
นะสวยงาม นะสภาพสดมากแล้วรถหายากมากในตลาด
อืม
นะเอ้า โอ้โหเฮ้ยสุดคันนี้
อืม
ปีสิบเจ็ดสภาพนางฟ้าแบบนี้
ครับ
เอาไป เอาราคานี้ไป
อืม
สภาพนางฟ้าแบบนี้แล้วตัวนี้หาไม่ได้แล้ว
ใช่
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห
อ่ะ คันต่อไป ซี บี คู่แล้วกันอ่ะเปรียบเทียบให้ฟังเลยเปรียบเทียบให้ดู
อ่ะ ซี บีคู่เลย ครับ
นะ ตัวใหม่ แอล อี ดี แล้วก็โฉมเก่า นะตัวเดิมแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันที่ ไฟหน้า
ครับ
แอล อี ดี ก็จะเป็นตัว Minor Change นะอัปเกรดระบบไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี
อืม
นะส่วนตัวถังหรือเฟรมเดียวกันบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันแต่ ในตัวใหม่ Minor Change เนี่ยจะมีตัวเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนระบบเครื่องยนต์นิดหน่อยให้กำลังพละกำลังแรงม้าเพิ่มมากขึ้นประมาณ
เพิ่มขึ้น
สามสี่ ตัว
ครับ
นะฝาสังเกตง่ายๆกับฝาสูบเสื้อสูบจะเป็นสีทอง
เนี่ยในฟ้า
นะ นะฝาเครื่องสีทอง
ครับ
ฝาสูบสีทองไม่ใช่เสื้อสูบนะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งบ้างนิดหน่อยนะกาดหม้อน้ำตรงรุ่น นะ slip-on ปลาย Akrapovic
ครับ
นะสีเทาดำก็เป็นสียอดฮิตอยู่แล้ว นะครับ โอ้โหคันนี้ราคาเล้าด้วยเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
อืม
นะ
โอ้โหถังใหม่เลยเนี่ย
ยางเยิงได้ทะเบียนสวย เจ็ดเก้าเจ็ด นะพับไม่ได้
พับไม่ได้
โซ่สเตอร์ใหม่กิฟนะ ถังเถิงนี่สวยงาม
อืม
นะกุญแจสองดอกไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลสตาร์ทฟังครับ
อาคาปลายดาบ นะโอ้โหเสียงสะท้านเหมือนกัน
สุด นะ
เสียงสุด
จบ สวย นะแน่นอนคันนี้ นะตัวนี้ราคา
ราคาราคา
ราคา สีดำปีสิบสาม นะสีดำโฉมเก่าปีสิบสามตัวนี้ตัวใหม่แล้ว ปีสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เอาราคาเล้าๆไปนะ
ครับผม
ราคาไม่ข้ามแสนหกก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
สุดไหม
โอ้โห
เป็นไงราคาโคตรโดน
อืม
นะคันต่อไป นะคันนี้ก็อธิบายไปแล้วเบื้องต้นก็คันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
ใช่ ครับ
ถึงรถปีจะลึกปีสิบสามแต่
อืม
เอ่อก็ถือว่าสวย
ใช่สภาพคือไม่ไม่ขี้เหร่อ่ะ
นะ ตัวรถนี่แข็งโค้งนี่แข็งเครื่องนี่ไม่มีล้มนะ
ครับ
ไม่มีล้มนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดหน่อยของแต่งกับชิวหน้ากาดหม้อน้ำกันล้มท่อคอฟูนะ
ใช่ ท่อ ครับ
นะออกปลายโยชิมุระปลอม
กันดีดหลัง
อ่ากันดีดหลัง นี่ท้ายสั้น
ท้าย พับไม่ได้
ท้ายสั้นแต่งไฟเลี้ยวแต่งสโมกนะฮะ โซ่สเตอร์ได้ภาษีหกห้า นะก็ถือว่าสมบูรณ์จบครบพร้อมใช้งาน
สมบูรณ์
ถังสีดำอันนี้ อันนี้ที่เห็นลายๆนี่ไม่ใช่อันนี้อันนี้แว็ก
แว็ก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 
เช็ดมาไม่ดี
เช็ดไม่ดี
เช็ดมาไม่ดี เฮ้ยเฮีย
เฮียครับผ้าเช็ดด้วย
เช็ดมาไม่ดี
<laughs> ครับผม
นะอ่ะมาดูเลขไมล์คันนี้ฮะ ไมล์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊ก
หนึ่งหมื่นแปดพันโล
ครับผม
เฮ้ย ได้มาแบบนี้
คือคือรถเขาไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะ
ได้มาแบบนี้
ใช่ได้มาแบบนี้จริงๆ
แล้วทุกคนจะถามเอ้ยไอ้ห่ารถปีสิบสามไมล์แท้เปล่าวะ
อืม
คุณมาดูจานเบรก
ดูดูจาน
มาดูจานเบรก
คือเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้จริง
ไม่มีสันเลยไม่มีคลื่นเลยจานใสๆอยู่เลย
อืม ไม่มีครับ
นะ คันนี้จานใสๆอยู่เลย
อืมอ่ะดูข้างหน้า
อ่ะดูจานหน้า
เนี่ย
นะเอ้ย
ลื่นกิ๊บ
ใสๆอยู่เลย
อืม
นะ อาจจะจริงอย่างที่เขาว่าก็ได้
ใช่
book service ไม่มี
อืม
แต่ด้วยสายตาของผมผมถือว่าแท้คันนี้ไม่แท้นะฟังเสียงฮะ
ครับ ไงเดินนิ่มๆ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่มๆ โอ้โหท่อมันนุ่มจริงๆ
พอ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทโอ
ถูกๆไปเลย้
ย
อ่ะรำคาญ นะเอาถูกๆไปเลย
<laughs>
นะสองคันสุดท้าย
ครับผม
คาร์สามร้อย
ค่าสามร้อย
แต่ Yamaha R3 Movita ปีสิบเจ็ดคันนี้ นะมาด้วยขุมพละกำลังสามร้อย
สามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซี
ยายายา ยา
สามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซีเอาเฮียพูดเอง
สามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซี
ครับผม
ส่วน Ninja สามร้อยซีซี
ใช่
แต่พูดถึง หลังจากที่ ประสบการณ์ที่ทดลองขับหรือว่ามีคน test กันมาแล้ว
อืม
คู่นี้สองค่ายนี้ก็พละกำลังถือว่า ไม่ได้ต่างกันมาก
ใช่เบียดกินกันไม่ลง
เบียด
เบียด
นะ R3 ก็จะได้ในส่วนของเรื่องรถที่น้ำหนักเบากว่า
ใช่เบาอ่ะ
นะผิวกว่าพลิกง่ายกว่านะ ก็รถเดิมๆนะ กระจกกระจกอุปกรณ์เดิมอยู่ครบนะที่แต่งขึ้นมาก็จะมี
ครับ
slip-on ปลาย Akrapovic
ครับแล้วก็เป็นท้ายสั้น
นะ ท้ายสั้นโอ้โหไอ้ห่ารถก็สวยป้ายอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน
ยายา เออ ยางได้ยางใหม่อ่าสีสวยคันนี้ไมค์คันนี้อยู่ที่
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันโล นะรถมือเดียวปิดไฟแนนซ์กับมือนะคันนี้
ครับ โอ้ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะเสียง
อย่าเพิ่งดับนะอย่าเพิ่งดับนะอย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งดับ ให้ฟังเสียง <coughs> คันนี้ด้วยเลย Ninja สามร้อย เค อาร์ ที ตัวพิเศษของเขาเหมือนกัน เบอร์เลย
อ่า
เบอร์เลย
อ่า
รู้สึกว่าคาวารอบจะหน่วงกว่านิดนึง
ใช่
รอบจะหน่วงกว่านิดนึง นะด้วยความที่คอมเล็กกว่า
อ่า
คอมเล็กกว่าอันนี้ได้สูตรกว่า
อันนี้ คอจะใหญ่กว่า
นะ เอ้า R3 เปิดราคาเพียง ปีสิบเจ็ดโมวิต้า
อืม
จัดไฟแนนซ์ได้ทุ่มๆนะ
ครับ
เอาคันนี้เอาราคานี้ไป แปดหมื่นเก้าพัน บาท
แปดหมื่นเก้าพันบาท
แปดหมื่นเก้าพัน บาท นะและ เค อาร์ ที
ครับ
Ninja เค อาร์ ที ปีสิบหกไม่หมื่นกว่า
หมื่นเก้า
หมื่นเก้า เจ้าของมือเดียวนะ เค อาร์ ที ก็ลายพิเศษมีกระล้มตรงรุ่นมาให้ท่อแต่งสลิปออนนะท้ายยัดซุ้ม
ครับ
ยัดซุ้มยัดซุ้ม
ยัดซุ้มยัดซุ้ม
ยางเยิงได้โซ่สเตอร์ก็ถือว่ายังสวยอยู่ นะสภาพใสๆถังเงาฉ่ำไม่หมื่นเก้านะคันนี้เอาไป
อืม
แปดหมื่นห้าพัน บาท
แปดหมื่นห้าพันบาท
เออ
โอ้โห
คันไหนได้มาถูกก็ขายถูกอย่างซี
ใช่
บี เนี่ยอ่ะ
อืม
ได้มาถูกอ่ะ
ใช่
ขายถูกอ่ะ
อืม
นะอย่าง ซี บี คู่เนี่ยปกติขายหนึ่งหกเก้าเป็นไง
ใช่นี่ขายหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าคันนี้ปกติต้อง แสนสาม
หนึ่งแสนสาม
เอาไปหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าอู้
Z พันแต่งทุ่มท่วมเป็นแสนขนาดนั้น
เออ เออ
ต้องสองแสนสี่ สองแสนห้าวันนี้เอาไป
ใช่ สองสองเก้า
สองสองเก้า
อืม
นะ Z เก้าร้อย สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ เบอร์อะไร
<laughs> อย่าอย่าอย่า
อ่าไหนมึงลองไหนมึงลองพูดดิลองลองพูดแบบไม่ต้องดูอ่ะ
อืม
อ่ะเอาเท่าที่จำได้ผิดก็ผิดอ่าผิดก็ผิด
เอาเท่าที่จำได้เอา
ศูนย์หกสองแปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
อ่า
แน่มันเปิดดูแล้ว
<laughs>
นะไอหัวขวด นะวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ เอาอย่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 า
อย่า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 